ใส่ตัวนั้นแล้วมาใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้แล้วไปใส่ตัวนั้นผลที่ท้ายที่สุดยานะครับพี่น้องครับ ขวดยานี่เต็มไตทุนเลื่อนเลยนะครับพี่น้องครับเนาะ พอนะครับ เหลือไปครึ่งขวดนะครับครึ่งขวดนี้เราจะไปใช้อีก นะครับ10 วันหรือ15 วันข้างหน้านะครับพี่น้องครับ ก็จะฉีดที่เกินไปนะครับพี่น้องครับ จัก10 มื้อหรือ15 มื้อนะฮะ เพราะว่าการที่เราฉีดบ่อยเกินไป ถามว่าดีบ่มันก็ดีนะครับดีต่อใจนะ แต่ว่า ตามหลักของความเป็นจริงแล้วมันผิดนะฮะ ผิดตรงที่ว่าเราฉีด ให้อาหารเขาทางใบอย่างเดียว โดยที่ว่า เขาสิบ่กินทางดินเลยนะครับ เขาลืมคิดว่า ทางดินเนี่ยเขาใส่ปุ๋ยไปแล้วนะฮะใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยไปแล้ว ถ้าเขามาฉีดทางใบดูตัวดูมันสิเคยตัว นะครับมันสิถ่ายกินแต่ทางใบอย่างเดียวเลยนะครับพี่น้องครับ อันนี้ยังไม่จบ <coughs> อันนี้คือน้ำเปล่า น้ำเปล่า200 ลิตรฮิวมิกพาดเครื่องซองนะฮะ แล้วก็ บูม88นะครับขวดใหญ่นะฮะ ครึ่งขวดนะฮะ เดี๋ยวบ่าวทัดขออนุญาต เอาซันไลมาใส่ก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวที่ถ่ายเบิ่งน้ำ ครับพี่น้องครับนี่คือซันไลนะฮะ ขจัดคราบฝังแน่นนะฮะพี่น้องครับนี่นะครับเด้อ นี่นะครับเด้อพี่น้องเบิ่งตามนี้เลยบ่าวทัดซื้อมานะฮะเป็นซองแนวนี้นะฮะ ถ้าใส่ล้างจานก็ได้เป็นเดือนพุ่นละนะฮะ นี่ครับ300 มิลลิลิตรนะฮะ ใส่ลงไปเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับนี่ คุณประโยชน์ ใส่แทนสารจับใบ สวัสดีครับพี่น้องครับเป้าทัดมาแล้วครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการ ใส่ยาสำหรับ บักทันเฮานะครับพี่น้องครับ ลูกน้อยๆเนี่ยบ่ให้มันหลุดมันร่วงแล้วก็ติดดอกแล้วนะครับบ่เป็นดอกตัวผู้อย่างเดียวนะครับเด้อ ก็จะ ทำการนะครับฉีดพ่น บักทันเฮานะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องนะครับนี่ครับ ติดนะครับติดหน่วยนะครับเด้อ เสียงเว้าอ่อยๆในจักหน่อยเมื่อยนะครับ ปัญญาในสวนนี่พี่น้องขนาดใบบ่งามนะครับใบหยิกใบสอย จากอาการเพลี้ยดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ทำการกำจัดเพลี้ยเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ หน่วยเพิ่นหลอดอยู่นะครับพี่น้องครับนี่ครับ อาจจะหน่วยบ่ค่อยงามแต่ว่า ก็ถือว่าติดหน่วยอยู่นะครับ ก็พอได้เก็บ ผสมผสานกันนะครับเก็บขะกันยามเก็บผลผลิตเนาะ ฉีดเพื่อให้หน่วยเพิ่นนะครับเขียวเหลื่อม ขัวเหนียวนะครับ บ่หลุดบ่ร่วงนะฮะ ใบเขียวแตกยอดดีเดินดีนะครับเด้อ ครับถ้าฉีดสม่ำเสมอ นะครับ นี่ครับถ้าฉีดสม่ำเสมอ10 มื้อเที่ย10 มื้อเที่ยหนึงนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ยอดของเพิ่นที่เฮา นี่ขนาดบ่าวทัดโหนมบ่ทันแล้วเลยพี่น้อง นี่โหนมบ่ทันแล้วอยู่ครับนี่ โหนมมันโหนมมาตอนใหญ่ตอนแก่แล้วนะฮะโอ้ยลำบากแน่จักหน่อยแต่ก็โหนมได้อยู่ ใส่เสือกดึงลงมานะครับมัดใส่กับไม้นะฮะเนาะ หน่วยก็กำลัง งามเลยนะครับนี่ครับ โหนมให้เพิ่นในจักหน่อยนะฮะตัดวงจรไนโตรเจนแล้วก็ ตัดวงจรไนโตรเจนนี่คือเฮาโหนมลงมาบ่ให้เพิ่นนำสารอาหารไปเลี้ยงนะครับส่วนปลายอย่างเดียวโหนมลงมานะครับ ในผลประโยชน์2อย่าง นะครับเก็บง่าย นะครับ ดูแลง่าย นะครับ ผลผลิตโตดีนะฮะ ตัดหญ้าข้างล่างกะซอยได้อีกนะครับก็คือ ตัดวงจรนะครับพวกปรสิต บ่ให้เข้ามา หมุนอยู่โคนต้นนะครับบ่ว่าจะเป็นมดนะครับ แล้วก็หญ้าเนี่ย มันสามารถ ดูดกิน สารอาหารตามผิวดินเฮาได้นะฮะลงไปได้10 ถึง 20 เซนพุ่นนะครับพี่น้องครับรากของเพิ่นนะฮะ สำหรับหญ้าเนาะ ทำการตัดข้างบนเพิ่นก็บ่สามารถดูดสารอาหารได้แล้วนะฮะ ปั้นดูตัวดูเอานะครับพี่น้องครับ20 มื้อหรือเดือนหนึ่งปั้นเทื่อหนึ่งปั้นเล่นๆไปนะฮะ พุ่นนะครับบ่าวทัดบ่ได้ปล่อยให้ยาวแห้งนะพี่น้องขึ้นค่านี่ก็ปั้นแล้วนะฮะโทษทีด้วยครับเด้อ ขึ้นค่านี่ก็ปั้นแล้วนะครับนี่ ทำการปั้น เพราะว่า ถ้าหญ้ามันอ่อนมันก็จะปั้นง่ายนะครับพี่น้องถ้าหญ้ามันแข็งไปแล้วมันปั้นยากนะ นี่ขนาดมันอ่อนแนวนี้เนี่ยปั้นง่ายนะครับ ถ้าหน้ามันอ่อนมันปั้นง่ายเฮาก็บ่ต้อง เปลืองน้ำมันบ่ต้องเปลืองเอ็นมากมายนี่ครับซ้ำนี่เฮาปั้นเลย นะครับ ช่วงนี้ บุกบันเอาในหัวในสวนก่อนนะครับ เพราะว่า บักทันมันกำลังแตกยอดอ่อนนะครับ พี่น้องครับ มันสิติดดอกแล้วนะฮะ สำหรับรุ่นหน้าหนาว ส่วนรุ่นนี้มันติดก่อน เฮาก็สิได้เก็บก่อนนะครับ แล้วก็สิได้แต่งกิ่งนี่ออกเบิดพี่น้องครับ นี่กิ่งน้อยๆที่แตกออกมาใหม่นี่แต่งออกเบิดนะฮะ พามาเบิ่งตัวนี้ นี่ขนาดเฮาบ่ได้โน้มนะครับ พี่น้องครับ ขนาดเฮาบ่ได้โน้มน่ะ ง่ามันก็ยังย่อยลงนะครับ เขาจะแตกสัดแตกยอดใหม่ย่อยลงมาจนฮอดพี้ละ จูดินมับพุ้นละนะครับ เฮาก็จั่งหาไม้มาค้ำนะครับ พี่น้องครับ ทำการค้ำขึ้นนะฮะ ค้ำขึ้นให้เพิ่นแข็งแรงนะครับ ตอนนี้ก็ยังพอเฮ็ดทันอยู่ เฮ็ดไปเทื่อละขั้นตอน <laughs> นะครับ พี่น้องครับ ปลูก 220 ต้นนี่ก็ถือว่าหลายอยู่เด้อพี่น้องนะฮะ ถือว่าบ่น้อยนะครับ แต่ว่าผมเงือดตรงที่ว่า แม่ลุงเพชรสั่งนำผมไปปลูกทั้งหมดน่ะ สั่งนำผมไปน่ะ 900 ต้นนะฮะ แล้วก็สั่งจากหม่องอื่นไปอีก 200 ต้นนะฮะ เป็น 1,100 พุ้นเด้พี่น้อง <laughs> ผมก็ยังงึดอยู่ แม่แกจะบ่ได้จ้างคนบ่ ยังว่าอยู่นะฮะ ขนาดปลูกส่ำนี้ผมก็ยังเมื่อยแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเฮ็ดงานหลายทางนำพี่น้อง เฮ็ดงานหลายหน้าเนาะ สำหรับคุณแม่อาจจะไหวอยู่นะฮะ นี่ครับ พอบ่าวทัดพามาเบิ่งพี่น้อง แม่นเฮาบ่โน้มนะฮะ เพิ่นก็ย่อยลงมานะครับ พี่น้องครับ การที่เพิ่นย่อยลงมานี่เป็นนิมิตหมายที่ดี คือเพิ่นจะแตกยอดออกมา แล้วก็ให้ดอกเฮานะฮะ ให้ดอกเบิด บ่เบิดจักเทื่อครับพี่น้องครับ ว่าแต่ฉีดฮอร์โมนเข้าไปเพิ่นก็แตกดอกแตกออกมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ให้เฮาเก็บเป็นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่รุ่นใหม่รุ่นเก่าอยู่จั่งซี้ล่ะนะครับ พี่น้องครับ รุ่นเก่ารุ่นใหม่เรื่อยๆนะฮะ นี่ครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่เพิ่นแตกยอดใหม่นี่เพราะว่าฝนมันออกไปนะครับ พอฝนออกไปปุ๊บ น้ำเฮามันบ่ฉ่ำนะครับ ในดิน ดินเฮาบ่ฉ่ำน้ำนะครับ บ่เอียน้ำนะครับเนาะ นะครับ บ่อ่วมน้ำนะครับ ภาษากลางเนาะ ไม่อ่วมน้ำนะฮะ มันก็จะเฮ็ดให้ต้นไม้เฮานี่สามารถกินอาหารได้ทางแดด ทางใบ โทษที ทางใบสังเคราะห์แสงนะครับ ด้วยแดดนะฮะ นี่ครับ สังเคราะห์แสงด้วยใบนะฮะ เฮ็ดให้เพิ่นแตกยอดนะครับ ระบบรากเดินดีนะฮะ มีโพรงอากาศในดินนะครับ สามารถ ผสมผสานกันได้ดีนะครับ บาลานซ์กันได้ดีเลยนะครับ ในช่วงนี่ละปลายฝนต้นหนาวนี่แหละนะครับ พี่น้องครับเฮาทะนุบำรุงเอาในช่วงนี้นะครับ ของท่านใดมีเพลี้ยนะครับ มีไรแดงนะครับ ให้ฟ้าวกำจัด กำจัดปุ๊บ มันสิบ่มีปรสิตมาดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ ในต้นไม้เฮานะฮะ สองก็คือตัดหญ้านะครับ ให้เตียนนะฮะ เพื่อบ่ให้หญ้านี่ไปเลี้ยงนะครับ ไปแย่งเอาปุ๋ยในผิวดินเฮานะฮะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ขุดนะครับ เฮาให้ปุ๋ยทางหว่านนะครับ พี่น้องครับ หว่านเอานะครับ เฮาให้ปุ๋ยหว่านเอา เพราะว่าอายุ 2-3 ปีแรกเนี่ย 1 2 3 ปีแรกเนี่ยเฮาหว่านเอานะครับ รากของเพิ่นมันไปทั่วทิศทางนะฮะ ถ้าเฮาขุดหม่องใดหม่องหนึ่งนะครับ เพิ่นจะรับบ่ไหว แล้วก็จะบ่พอนำล่ะนะครับ เพราะว่ารากมันไปทั่วนะฮะ ถ้าเป็นต้นใหญ่ปลูกมาโดนแล้วหลายปีแล้วเนาะ เฮาอยากขุดเฮาก็ขุดได้นะครับนะ ขุดหั่นนะฮะ ขุดหั่นนะครับ แล้วก็ช่วงปลายฝนเฮาก็มาขุดนี่นะครับ นี่กลาง ใส่ขี้งัวนำนะฮะ แล้วแต่ผู้เฮ็ดนะครับ บางคนก็ให้อยู่เดือนละเทื่อพุ้นละนะฮะ ขุดนำหว่านนำนะครับ พี่น้องครับ บางคนก็ให้ปีหนึ่งสองเทื่อนะครับ มันหลากหลายพี่น้อง แล้วแต่เฮา เฮานั่งอยู่ในสวนเฮาเนี่ย เฮาคิดนะครับ คิดเบิ่งว่าเฮาสิให้ปุ๋ยจั่งใดนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็เฮาสิกำจัดพวกปรสิตจั่งใดแนวใดนะครับ ให้มันออกไปจากฮั้วจากสวนเฮาได้ มันสิเป็นขั้นตอนตามที่เฮาเคยเฮ็ดมาแต่ละปี มันสิเคยตัวเลยนะครับ พี่น้อง ใหม่ๆ เฮาอาจจะหันหน้าหันหลัง ฮวกซ้ายฮวกขวานะครับ จักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ พี่น้องเนาะ ดึงหน้าบ่ถึงหลัง หมายถึงว่าความคิดนะครับ พี่น้องครับ เฮาจักสิคิดแนวใด เฮ็ดจั่งใดนะฮะ พอปี 2 ปี 3 มันสิเริ่มแบบบอกเฮาเลยว่ามันต้องการอิหยังนะครับ บักทันเนี่ยมันดูแลง่ายกว่าทุเรียนอยู่หลายเลยล่ะนะครับ พี่น้องครับ คือเฮาบ่จำเป็นต้องให้น้ำเว้นมื้อ มื้อเว้นมื้อ หรือว่าให้ทุกมื้อคือทุเรียนนะฮะพี่น้อง บ่าวทัดก็มักอยู่ได้ทุเรียน แต่ว่ามันดูแลยากนะครับ พี่น้องครับ ดูแลยาก แล้วก็มันต้องดูแลชั่วลูกชั่วหลานเฮาเลยนะครับ แม่นต้นใหญ่ปานใดก็ยืนต้นตายนะฮะ ทุเรียนเนี่ย บ่าวทัดไปเห็นมาแล้วนะครับ อยู่อำเภอท่าแซะนะครับ พี่น้อง จังหวัดชุมพรนะฮะ ต้นใหญ่สูง 10 เมตร 20 เมตร ถ้าเพิ่นสิตายเนี่ย ตายย้อนเชื้อโรคเชื้อรานะพี่น้อง ยืนต้นตายเลย อย่าพากันม่วนนะครับ พี่น้อง กับทุเรียนนะฮะ อาจจะได้อยู่ 3 ปี 4 ปีแรกนะพี่น้องครับเนาะ โดนๆ ไปพอมันตายบาดนี้ใจหายนะฮะพี่น้องครับ เพราะอยากไห้อยากฮ้องนำพุ้นละ เพราะว่าเพื่อสิปลูก เพื่อสิประคบประหงมมาได้จนใหญ่เนาะ จั่งบักทันเนี่ยพี่น้อง เฮาปลูกเทื่อเดียวมันยากแต่ปีแรกเพราะว่าเฮาต้อง พยายามลิต้นป่าเพิ่นออกจากโคนต้นนะฮะเพราะว่าโคนต้นเนี่ยมันจะเป็นพันธุ์ป่า เฮาทาบพันธุ์พื้นเมืองมาเนาะ นะครับ มันจะแทงพันธุ์ป่าขึ้นเรื่อยๆนะครับปีแรกเฮาพยายามลิออกต้นสีแดงๆนะครับอย่าให้ขึ้นได้ เพราะลำต้นเพิ่นใหญ่ ใหญ่ส่ำไม้ไผ่นี่แหละเพิ่นจะรัดกุมไว้นะฮะรัดกุมพันธุ์ป่าบ่ให้ขึ้นนะฮะมันก็จะหยุดขึ้นเลยนะฮะ นี่บ่ขึ้นแล้วนะครับสำหรับ ต้นใหญ่ๆจังซี่บ่มีนะเพราะว่ามัน3 ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยตัดต่อทำเสาปีแรกนะฮะ ตัดต่อทำเสาปีแรกนี่ปีที่2นะครับ อันนี้นี่ปีที่2นะฮะ นี่ปีที่2นี่ปีที่3เนี่ยครับพี่น้องครับเพราะว่า ยังบ่ทันได้ตัดอยู่นะครับสำหรับปีที่3เนาะ ถ้าไว้สาวอีกนะครับก็เป็นปีที่4แม่นนะฮะ เนี่ยครับพี่น้องครับ อยู่น้ำเฮาได้หลายปีเลยโค่นต้นทอ นะครับ ทอเตาแก๊ส ซ้ำตัวเฮาพุ่นละโค่นต้นเพิ่นนะครับพี่น้องครับเนาะ ยังสามารถตัดทำสาวเฮ็ดไปได้เป็น 20-30 ปีนะฮะ ลงทุนครั้งเดียวนะฮะ ต้นพันธุ์บ่ถึง100นะครับพี่น้องครับ กิโลละ20 30 40 บาทขายได้สบายเลยนะฮะแม่ค้าไปเฮ็ดขายถุงละ50 60นะครับพี่น้องครับอ่ะ นี่ครับพี่น้องปุ๋ย ทางใบ ที่บ่าวทัดสิเอาให้มื้อนี้ก็คือบูมนะฮะบูม88นะฮะพี่น้องครับ บูม88นะฮะ บูม88สูตรนาโนนะฮะพี่น้องครับนี่เด้อครับเด้อ เป็นลูกพุทราโดยตรงเด้อนะครับใส่กับมันก็ได้กับหน้าเข่าก็ได้นะฮะพี่น้องครับ นี่ครับบูมนะฮะบูม88นะฮะ ใส่ควบคู่กันกับ ฮิวมิกนะฮะพี่น้องครับนี่ฮะ ฮิวมิกพาร์ท นะครับพี่น้องครับบริษัทบูม88นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวว่าทัดสิพาไปต้นสังกัดพุ่นละ นี่พี่น้องครับ ว่าเป็นตาไหหน่วยก็ให้นะฮะนี่ครับ นี่ครับขนาดต้นมือเนี่ยต้นพี่น้องนะฮะ ต้นเสื่อมๆส้มๆนะฮะ ก็ยังติดหน่วยติดหมาก อ้าว นี่ยาอ่อนๆจังสีตัดง่ายพี่น้องนี่ปั้นใส่เอ็นปั้นครับจานเอ็นปั้น นี่ครับ เดี๋ยวนำเพิ่นอีก นี่ตัดมือเสานี่พี่น้องมือเสากับมือว่านยามแลง สิพามาต้นสังกัดมา ผสมยาให้พี่น้องเบิ่งนะฮะเป็นฮอร์โมน โอ้ยฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อน เปิดน้ำใส่ไว้มื้อเช้า นะครับ เปิดน้ำใส่ไว้มื้อเช้านะพี่น้องเอ้ย 10 มื้อนำฮอร์โมนเทื่อหนึ่งครับพี่น้องครับ 10 วันนำครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ครับพี่น้องครับน้ำเป็นถัง 200 ลิตรเด้อนะครับพี่น้องครับ เป็นถังน้ำยา 200 ลิตรนะฮะ การผสม ให้พี่น้อง <coughs> สำหรับถัง 200 ลิตรนะฮะให้พี่น้องใส่ลงไปเครื่องขวดเลย สำหรับบูมนะฮะ อย่าแพงของนะครับสำหรับ ของดีๆนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ตัวนี้ละเซตให้ลูกสวยลูกงามแล้วก็ขัวเหนียวนะฮะ ลูกดกรสชาติดีนะครับ มันใส่ควบคู่กันกับ อ้ายมันก็คือฮิวมิกพาดนี่แหละนะครับ ฮิวมิกพาด เฮาสีดผสมกันเลยพี่น้อง นะครับ ใส่ผสมกันเลย ขออนุญาตวางกล่องแป๊บหนึ่งนะพี่น้องนะ ฮิวมิกพาดครึ่งซอง นะครับใส่ลงไปเลย สำหรับน้ำ200 ลิตรนะครับพี่น้องครับ บ่แม่นเปลืองเด้ ก็ต้องเบิ่งน้ำเฮานำว่าน้ำ200 ลิตรนี่ เฮาบ่แม่นใส่เปถ้าเฮาใส่เปเฮาใส่เปละ20 ลิตรนะครับพี่น้องครับ2 ช้อนต่อ1ฝานะฮะ ล้างดีๆพี่น้องครับเสียของนะของมันดี เราก็ต้องล้างออกดีๆ เอาใส่แนวนี้เลยพี่น้องครับเฮาบ่ได้ฉีดดุนะฮะ10 มื้อเทื่อหนึ่ง15 มื้อเทื่อหนึ่งนะครับ เป็นไปได้ ถ้าเฮางบถึงเฮาฉีด10 มื้อเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งไปเลยนะครับเพื่อความที่ว่า เร่งหน่วยเร่งผลผลิตนะครับพี่น้องครับเนาะ แล้วก็การสูญเสีย มันเป็นการสูญเสียที่บ่ได้สิ้นเปล่านะพี่น้องครับ มันเป็นการลงทุนนะ นี่ครับ ถ้าเฮาสูญเสียโดยที่เฮาบ่ฮู้ทางนะครับไปบ่ถูกทางนะครับ เฮาก็จะ จับทิศทางบ่ถูกนะครับการลงทุนนะครับ ใส่ตัวนั้นแล้วมาใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้แล้วไปใส่ตัวนั้นผลที่ท้ายที่สุดยานะครับพี่น้องครับ ขวดยานี่เต็มไตทุนเลื่อนเลยนะครับพี่น้องครับเนาะ พอนะครับ เหลือไปครึ่งขวดนะครับ ครึ่งขวดนี้เราจะไปใช้อีก นะครับ 10 วันหรือ 15 วันข้างหน้านะฮะพี่น้องครับ ก็จะฉีดถี่เกินไปนะครับ พี่น้องครับ จัก 10 มื้อหรือ 15 มื้อนะฮะ เพราะว่าการที่เฮาฉีดบ่อยเกินไป ถามว่าดีบ่ มันก็ดีนะครับ ดีต่อใจนะ แต่ว่า ตามหลักของความเป็นจริงแล้ว มันผิดนะฮะ ผิดตรงที่ว่าเฮาฉีด ให้อาหารเขาทางใบอย่างเดียว โดยที่ว่า เขาสิบ่กินทางดินเลยนะครับ เฮาลืมคิดว่า ทางดินเนี่ยเฮาใส่ปุ๋ยไปแล้วนะฮะ ใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยไปแล้ว ถ้าเฮามาฉีดทางใบดูต่อดู มันสิเคยตัว นะครับ มันสิถ่ากินแต่ทางใบอย่างเดียวเลยนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ยังบ่ทันจบ <coughs> อันนี้คือน้ำเปล่า น้ำเปล่า 200 ลิตร ฮิวมิกพาดเครื่องซองนะฮะ แล้วก็ บูม 88 นะครับ ขวดใหญ่นะฮะ ครึ่งขวดนะฮะ เดี๋ยวบ่าวทัดขออนุญาต เอาซันไลต์มาใส่ก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนำ ครับ พี่น้องครับ นี่คือซันไลต์นะฮะ ขจัดคราบฝังแน่นนะฮะพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ นี่นะครับเด้อ พี่น้องเบิ่งตามนี้เลย บ่าวทัดซื้อมา นะฮะ เป็นซองแนวนี้นะฮะ ถ้าใส่ล้างจานก็ได้เป็นเดือนพุ้นละนะฮะ นี่ครับ 300 มิลลิลิตรนะฮะ ใส่ลงไปเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ คุณประโยชน์ ใส่แทนสารจับใบนะฮะพี่น้อง นี่ครับ ใส่แทนสารจับใบได้ดีนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ละนะครับ สิกำจัดพวกปรสิต นะครับ ที่มาเกาะ พวกปรสิตปากดูดนะฮะ ที่มาดูดกินใบ กินน้ำเลี้ยงในใบนะฮะ มีผลต่อลำต้นโดยตรงเลยนะฮะ แล้วใบเฮาเนี่ยจะเหลื่อมนะครับ จากที่ว่าใบโทรมเนี่ย มันจะเหลื่อม เขียว เหลื่อมม่องเลยล่ะพี่น้องครับ ฮิวมิกพาดเนี่ย นะครับ เวลาถืกน้ำหมอกยามเช้า หรือว่าถืกฝนไปโปรยนะฮะ หยดลงดิน ก็เฮ็ดให้ดินร่วนซุยดีนะครับพี่น้องครับ ปรับสภาพดินนะฮะ ถือว่า เฮ็ดให้ดินเฮามีโพรงอากาศได้ดีเลยนะครับ สำหรับฮิวมิกพาดนะฮะ อันนี้คือบ่าวทัด จำหน่ายมาแล้ว3 ปีนะฮะ สำหรับชุดบูม88เนาะให้พี่น้องนำเอาไปใส่ เวลาเขาฉีดที่นี่นะครับพอเครื่องทำงานปุ๊บ ฝอยมันออกมามันก็จะเป็นฟองนะฮะติดตามใบเฮานะครับ ใส่โดนปันไดก็บ่ผิดนะครับพี่น้องครับไม่มีคำว่าปิดปากใบนะฮะแต่สารจับใบนี่ใส่โดนๆไปนี่ มีผลต่อปากใบเด้อพี่น้องเด้อปากใบมีหน้าที่ดูดอาหารนะครับ อ่ะ นี่ครับปากใบเนาะเนี่ยฮะ ถ้ามีกล้องน้อยๆมีกล้องซูมเข้าไปคักๆเนี่ยนะครับพี่น้องครับ คล้ายๆกับรูขุมขนของเฮาเนี่ย มันจะดูดนะฮะดูดเอาน้ำนะครับพี่น้องครับดูดเอาสารอาหาร นะฮะ ทาง ใบที่เฮาให้เขานี่ละนะครับพี่น้องครับ บ่าวทัด คิดจากหัวอยู่ ที่พี่น้องถามมาว่า ซอยตอบคำถามให้แน่ว่าการให้น้ำ พุทราหรือให้น้ำฝรั่งกิมจูนี่เฮาต้องให้ทั้งใบเลยบ่นะฮะ ลดทั้งใบทั้งหน่วยทั้งผลผลิตทั้งลำต้นทั้งโคนเหงาเลยบ่ต้องได้พี่น้องนะ <laughs> ฮะไม่ต้องนะฮะ ให้แค่เฉพาะ ทางดินนะครับเด้อเพราะว่าเขาดูดขึ้นมาเลี้ยงนะครับ ส่วนต่างๆของลำต้นบ่ว่าจะเป็นกิ่งก้านสาขาและลำต้นนะฮะพี่น้องเนาะใบยอดผลผลิตนะฮะ จังที่บ่าวทัดบอกไปว่า ยาฉีดฮอร์โมนนะครับ บ่อยเกินไปนะฮะ อย่างน้อยๆนะฮะ10 วันนะฮะทิ้งช่วง นะครับเด้อ แล้วก็15 มื้อนะฮะบ่ผิดนะครับ อย่าให้บ่อยเกินไปมันจะเคยตัวนะฮะมันจะไม่กินทางดินนะฮะมันจะกินทางใบอย่างเดียวนะฮะ ซ้ำเล็กน้อยแล้วบาดนี้ซ้ำผู้เฒ่าละบาดนี้ถ้ากินน้ำเฮาละบาดนี้นะฮะ ถ้าให้หามือเทื่อนึงหามือเทื่อนึงเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวรู้สึกนะฮะเดี๋ยวรู้นะฮะ อย่าให้บ่อยเกินไปนะครับบางช่องบาง หม่องบางบริษัทอาจจะโฆษณาเวอร์นะฮะเวอร์เกินไปได้ล่ะแบบว่า เนี่ยผมฉีดเนี่ย ผมฉีดทุก5 วันเลยว่าซั่น ฉีดทุก5 มื้อพี่น้องครับฉีดทุก5 มื้อแม่นอยู่ผู้ขายได้เงินนะฮะแต่ว่าผู้ฉีดเนี่ยมันเปลืองยา นะครับ เปลืองยาแล้วก็ถามว่า มันตายบ่เวลาเขาฉีดทุก5 มื้อมันบ่ตายนะครับพี่น้องครับแต่ว่ามันเคยตัวมันเคยกินทางใบเนาะ ให้ปุ๋ยทางดินไปมันก็บ่เกิดประโยชน์นะฮะ นี่แหละจังที่บอกนะครับเด้อ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะฮะบ่าวทัดสิขอทำการ นะครับ ขึงสายก่อน เดินสายก่อน แล้วก็สิทำการฉีดพ่นนะฮะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องนะฮะ เอาไปเฮ็ดตามที่บ่าวทัดบอกเด้อครับเด้อ ซันไลต์เนี่ยมันซอยในเรื่องของนะครับ กำจัดพวกปรสิตได้นะฮะ หลายอย่างหลายแนว บ่ว่าจะเป็นการกำจัดหนอน ทำหมันหนอนนะฮะพี่น้องครับ แล้วก็เพลี้ยปากดูดนะฮะ บ่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อน เพลี้ยแป้งนะฮะ แม้กระทั่งมดแดงดินนะครับพี่น้องครับ มดเสี้ยนดิน มดดินไฟนะฮะ มดตัวเดียวกันนี่แหละนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้า สาระดีๆนะครับพี่น้องครับ จากเกษตรอีสานแชนแนลนะครับ บ่าวทัดนะครับเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ